สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไทยภาษาชาติ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นเข้าใจภาษาไทยได้ง่ายขึ้นค่ะ และสำหรับวันนี้จะเสนอคำว่าอะไรนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ภาษา
วันนี้ขอเสนอคำว่าภาษานะคะ ภาษาเขียนพอสำเภาสระอาสฤษีสระอา ภาษามาจากคำว่าภาษาภาษาสันสกฤตแปลว่าพูด ภาษานั้นต้องใช้เสียงในการพูด เรามีคำซึ่งออกเสียงให้ถูกต้อง ต้องมีเสียงสระ เสียงพยัญชนะ และเสียงวรรณยุกต์ครบถ้วน ถ้าออกเสียงถูกต้องแล้วก็เป็นภาษาไทย เป็นภาษาของชาติ ภาษาไทยนั้นเป็นภาษาที่มีระดับ มีบริบท มีสิ่งที่จะต้องศึกษาหลายเรื่องด้วยกันนะคะ คนไทยควรจะภูมิใจในภาษาไทย และใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง
ได้รู้จักกับความหมายของคำว่าภาษากันไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราคนไทยก็ต้องพูดอ่านเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องและชัดเจน สมกับที่เราเป็นคนไทยค่ะ วันนี้รายการภาษาไทยภาษาชาติลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันนี้ สวัสดีค่ะ